สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดู SUMITOMO SUMITOMO หรือว่าไอ้หนุ่มซามูไรลูกครึ่งอินโดนีเซียครับ SUMITOMO SH หนึ่งสามศูนย์หรือว่าหนึ่งร้อยสามสิบขีดหกนะครับรุ่นหกโอ้โห เปิดบ่อใหม่พี่น้อง เปิดบ่อใหม่ ดูเขาเปิดอย่างนี้ครับเนี่ยบ่อเล็กๆ ไม่ธรรมดาครับเนี่ย ชาวเซลเฟอร์รังครับนะหรือว่าโซเฟอร์รัง จัดให้ แกะป้ายแดงมาได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ชั่วโมงครับ กับ SUMITOMO SH หนึ่งร้อยสามสิบ ขีดหกหรือว่ารุ่นหกโอ้ เอ๊ฝนตกแต่ว่า แต่ว่าดินตรงนี้ น้ำยังซึมไม่ถึงครับพี่น้องเป็นโพนบ่เนี่ยน่าจะเป็นโพนนะครับหรือว่าจอมปลวก ดินขาวโบ๊ะเลย นี่รถขุดขนาด สิบสามตันครึ่งพี่น้อง สำหรับ SUMITOMO ดูแลโดยลีดเวย์ เครื่องยนต์ก็รู้ รู้จักกันดีครับ Isuzu สี่สูบเทอร์โบคอมมันเร็ว อินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำ สี่ เจ เจ หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับ พลังมาก็ เก้าสิบห้า ครับนะ วัดรอบเครื่อง สองพัน รอบต่อนาที ใส่ฟัน ใส่ฟันแหลมมาด้วยครับหรือว่าฟันปีศาจ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ชั่วโมง ยังรอกิ๊กอยู่ครับ ศูนย์จุดหกศูนย์ ลูกบาศก์เมตรสำหรับ bucket ของเขาหรือว่าปุงกี สีเหลืองกล้วยหอม โอ้ ฟืดฟาดฟืดฟาดนะครับ โอ้เอวเขาก็ใหญ่นะเวลาสวิงเนี่ยฟืดแต่ว่าธรรมดา หลอดไฟนั้นหกดวงด้วยกันครับหรือว่าหกหลอดด้วยกัน ไม่ โช โซเฟอร์รังนี่จัดเต็มจริงเออ สวิงก็สิบสองรอบต่อนาทีครับ สี่สูบเทอร์โบ common rail intercooler ระบายความร้อนด้วยน้ำ Made in Japan ก็ สี่ เจ เจ ปั๊มคาวาซากิ เค เจ็ด วี ครับ ตัวเดินคายาบ้าไบเทค เจ็ดสิบเซน roller เจ็ดตัวครับ carrier หนึ่งตัว ดูหลายๆมุม สมรรถนะไม่ธรรมดาครับสำหรับ SUMITOMO นี่เพิ่งลุยงาน ก็ขุดลึกนะครับขุดลึกอยู่ น่าจะประมาณ สามเมตรได้อยู่ครับ อุ้งกี้นี่เสริมด้วยเหล็กแนวยาวครับ พันเจ็ดร้อย ชั่วโมงยัง ยังไม่มีหลวมครับสำหรับ bucket ของเขา ประกอบหรือว่าผลิตที่อินโดนีเซียนะครับ อินโดนีเซีย มา ขึ้นอยู่คนขับนะเร็วจัดครับคันนี้ ส่วนเครื่องยนต์ก็ผ่านมาตรฐานนะครับมาตรฐาน การควบคุมมลพิษ อี พี เอ หรือว่าตัวนี้ tier สองครับนะ tier สองหรือว่า อี ยู Stage สองครับ เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมถือว่าสำคัญนะสำคัญ รถขุดแต่ละคันแต่ละรุ่นจะต้องผ่านนะครับผ่าน ไอ เอส โอ ผ่าน ไอ เอส โอ โอ้ เลื่อยไม้อาจจะเสียงดังเนาะ นี่ยางพาราครับต้นยางพารา เค เจ็ด วี ครับ โอ้ตรงนี้เป็นเป็นจอมปลวกนะครับดินขาวๆตรงนี้ น่าจะเป็นงานเหมาครับงานเหมานะเหมาเป็นวันหรือเปล่าครับ จ้วงเอาจ้วงเอา สุดยอดครับ สิบสามตันครึ่งนี่ก็ดูแลโดยลีดเวย์ครับ หนึ่งสี่หกสอง จะมีรุ่น สองหนึ่งศูนย์ เอฟ หก นะครับ เอฟ หก มาแคน กับ ธรรมดาก็มีครับนะแต่มาแคนนี่ถือว่าตัวท็อปเลย สำหรับสองหนึ่งศูนย์นะครับ สีออกกล้วยหอมและตัดด้วยเทาครับนะตัดเทา สนใจ SUMITOMO ก็สอบถามได้ครับ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง เดี๋ยวพาดูรอบๆ เอ๊ะ น่าจะบ่อ ตรงนี้จะบ่อเล็กๆครับนะ เออ อ๋อมีคนตัดต้นยางครับ กาดข้างละสองนะครับ โอ้แกล้างมาอย่างดีตัวนี้ นี่ปัดนะครับ จันดังแกปัดให้เลยเนี่ย เปิดบ่อเล็กๆ ท่อไอเสียใหญ่ครับ ติดกับฝา ปิดเครื่องเลย ถ้าถอดไปก็เป็นตรงครับนะ เป็นท่อตรงนี่ฝนตกไม่เป็นไรครับไม่ต้อง กลัวว่าน้ำจะเข้าเครื่องครับหรือว่าเข้าท่อ ไม่มีครับ โอ้ ดูเขามีทีมงานเลื่อยครับนะเป็นไม้ยางพารา ที่โค่นลงก็เอาไปขายได้พี่น้อง เอ๊ะแกปัดเลยครับนะปัดสูตรเขาปัดเอาเลย งานชั่วโมงนี่เหมาะครับนะเหมาะ เหมาะสำหรับขุด ถมที่งานบ้านนะครับงานบ้านๆเอา โอ้แกเอาไอ้รถ ดึงครับนะ รถอีแตนดึงครับดึงไม้ เออ นู่นครับ โอ้ <laughs> ฝีมือครับฝีมือ ก็ตัดยางต้นยางก็ตัดไปขายได้ครับนะทำ น่าจะ เกี่ยวกับ เชื้อเพลิงครับ เข้าโรงไฟฟ้าได้ โลละประมาณโลละบาทเต็มที่ครับ ดูอีกมุมหนึ่งครับ ดูผลงานของเขา เปิดอย่างนี้แล้วก็เกาครับ ตกแต่ง ฝีมือไม่ธรรมดานะ บอเพิ่มทรัพย์จัดให้ครับเสียติ ดูแลโดยเสียติ เดี๋ยวดูช่วงล่างก็ ระบบยังเปรี้ยอยู่ครับ คันนี้ ตั้งแต่ป้ายแดงมาครับตั้งแต่เอามาส่งก็ได้รีวิวอยู่ สำหรับ ร้อยสามครับ แฮดูแกแต่งนะ สูตรแต่ง ไม่มีปีกครับไม่มีปีก สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck ท่านใดที่ชื่นชอบรถขุดขนาด สิบสาม ตัน สิบสาม ตันครึ่งนะครับ ถ้าบวกเชื้อเพลิงบวกคนขับน้ำหนักไปด้วยก็ บวกดินที่เกาะก็โอ้ นะครับเบียดเบียดเกือบสิบสี่นะครับนะ ก็เหมาะครับเหมาะ เหมาะสำหรับงานบ้านๆโยกย้ายใส่เทรลเลอร์สิบล้อก็สะดวกสบาย ตัวนี้ผ่อนอยู่แล้วนะ น่าจะผ่อนวันละ สองพันนะนะประมาณสองพัน ช่วงนี้หน้าฝนก็งานเริ่มเริ่มจะหมดครับงานน้อย อ่ามีเสียงออดด้วยนะเสียงเตือนเวลาเดินหน้าถอยหลัง เดี๋ยวดูอีกมุมมึงอีกมุมหนึ่งครับหลายๆมุม ดูว่าเขาขุดสระได้สวยไหมหรือบ่อเล็กๆนี่ จะโอเคไหมนะครับ กับ SUMITOMO SH ร้อยสามสิบรุ่นหกหรือว่าขีดหก ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ